ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่มาให้ความรู้กับเรา ครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ ครับแต่ก่อนลาจากกันไปผมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก กิโลเฮิรตซ์วิทยุเพื่อการเกษตร และก็ต้องขอขอบคุณ ท่านอิหมัมอาจารย์อดุลเราะห์มานเยนาซึ่งเป็นประธานมูลนิธิและเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียน IslambamrungsatSchool Bangmakea ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ สองสองหนึ่งทับสองเจ็ด ซอยปรีดีพนมยงค์สี่ แขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ครับขอย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการนะครับ หนึ่ง ฮัจยะเหลี่ยมเยนา สอง ฮัจยะฮับซอและหมัด สาม ฮัจยะซาลามะเยนา สี่ ฮัจยะฮาวาและหมัด ห้า ฮัจยีอาลีฮัจยะมาริยาลิดหมัด ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับฟังรายการนูร อาลานูรของเราทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิวัสตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์